ทุกคนที่ขยัน ซี เอฟ อาหาร หรือว่าเป็นสาวกบุฟเฟ่หมูกระทะนะครับ ต้องดูคลิปนี้เลย เพราะว่าเรากำลังจะพาร่างที่กำลังย้วยพุงที่กำลังย้อยให้ฟิตแล้วก็ firm กลับมา
ก่อนอื่นนะคะที่จะ fit and firm เนี่ยจะต้องดัดนิสัยตัวเองก่อนว่าต้องระวังปากให้เป็นครูจะแนะนำให้แฟนคลับทั้งหลายได้ฝึกกันเนี่ยนะคะก็เป็นชุดที่มีแต่ความเรียบง่ายแต่มีความลุ่มลึกเราลองกันค่ะปูเสื่อรอค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะเราเรียกว่าท่าหมาก้มหน้าและท่ากระดานนะคะมันจะเป็นการโฟลว์โยกไปโยกมาอยู่ในท่าเดียวกันนะคะเราเริ่มที่ท่านั่งแบบนี้และเข้าท่าคลานค่ะจัดมือให้ตรงกับไหล่นะคะข้อหัวเข่าให้ตรงกับข้อต่อสะโพกนิ้วเท้าตั้งและเดินไปหนึ่งฝ่ามือค่ะ แบบนี้นะคะเราใช้แรงฝ่ามือกับฝ่าเท้านะคะต้านลำตัวไว้เริ่มต้นจากหายใจเข้าลึกๆหายใจออกโค้งตัวขึ้นเข้าท่าหมาก้มหน้าแบบนี้นะคะและค้างท่าไว้ระหว่างค้างท่าตรงนี้หายใจเข้าออกค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นโยกตัวเข้าท่ากระดานแขนตรงค่ะและค้างไว้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโค้งตัวขึ้นมาเป็นหมาก้มหน้าค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าวางเข่าลงนะคะเวลาที่เราคลายท่าทั้งหมดเราจะปิดด้วยท่าเด็กค่ะตรงนี้เรียกท่าเด็กนะคะเพื่อคลายอาการ ที่เราใช้แรงด้านหลังนี้หลังล่างนี่มากไปนะคะแล้วก็ใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องด้วยก็ต้องมีการคลายเกิดขึ้นด้วยค่ะเริ่มท่าที่สองนะคะจะเป็นท่าที่เกี่ยวกับหน้าท้องโดยตรงเลยนะคะอยู่ในท่านอนหงายค่ะเราเรียกท่ายกขาสองข้างมือแตะเท้าค่ะซึ่งก็ใช้เป็นอาการใช้แรงเหวี่ยงเหมือนกันนะคะแล้วก็ ให้ตั้งจิตอยู่ที่กำลังหน้าท้องใช้กำลังหน้าท้องตัวนี้เป็นเกณฑ์นะคะเราเริ่มที่ ยกขาสองข้างขึ้นนะคะตั้งมุมเก้าสิบค้างไว้อย่างนี้นะคะ และยกแขนสองข้างขึ้นหายใจเข้ามือแตะเท้า หายใจออกวางเท้าลงและ ยกแขนแต่เท้านี่ไม่ให้โดนพื้นนะคะแล้วเริ่มต้นใหม่ค่ะขึ้น แตะ หายใจออกวางลงไม่โดนพื้นสอง ห้าครั้งและคลายนะคะอันนี้เราเรียกท่ายกขาสองข้างแล้วก็มือแตะเท้าซึ่งเราจะทำต่อเนื่องกันโดยที่เพิ่มความเข้มข้นให้ใช้กำลังหน้าท้องมากขึ้นนะคะในท่าสุดท้ายเราที่เรียกท่ายกขากอดเข่าก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งที่ใช้กำลังหน้าท้องเช่นกันนะคะโดยการเริ่มวางเท้าชิดยกขาสองข้างขึ้นตั้งมุมเก้าสิบแบบนี้นะคะ หายใจเข้านะคะยกขาสองข้างขึ้นตั้งมุมเก้าสิบ หายใจออกยกศีรษะขึ้นค่ะและเอาแขนมาอยู่แค่นี้ค้างท่าไว้ค่ะหนึ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้าวางศีรษะ หายใจออกวางขาลง ในระหว่างค้างท่าต้องหายใจเข้าออกด้วยนะคะ วิธีนี้เป็นการที่เพิ่มความเข้มข้นอีกแบบหนึ่งให้กับกล้ามเนื้อหน้าท้อง เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำจบทุกสิ่งอย่างแล้ว เราจะคลายให้กล้ามเนื้อมันสบายที่สุด ด้วยการงอเข่าสองข้างเข้าหาตัวนะคะ และมือประสานเข่าไว้ แล้วก็หายใจสบายๆไปเรื่อยๆ สักสิบวินาทีค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ และคลาย ก็คลายตัวอยู่ในท่าศพนะคะ แล้วก็ให้มีการให้มีการคลายเกิดขึ้นด้วย โดยการรับรู้อาการคลายของตัวเองค่ะ ตั้งแต่ศีรษะไล่ไปเรื่อยจนถึงปลายเท้า หรือจากปลายเท้าไล่ขึ้นศีรษะนะคะ เมื่อคลายได้แล้วก็อย่าลืมดูลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆสักพักหนึ่งค่ะ และเวลาที่เราจะคลายอิริยาบถเปลี่ยนแปลงอิริยาบถเป็นลุกขึ้น อย่าลืมนะคะ พลิกตัวทางขวาช้าๆ ให้จังหวะลมหายใจสักนิดหนึ่ง และค่อยๆเปลี่ยนอิริยาบถเป็นลุกขึ้นนั่งค่ะ เหนื่อยไหมคะ
ไม่ครับ โอ้โห นีน่ามันยอดมาก รู้สึกเลยว่าแบบท้องนี่ firm ขึ้นมาเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะเคยไป search คลิปใน YouTube เรื่องการออกกำลังกายพวกกล้ามเนื้อหน้าท้อง build six pack อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่มีข้อควรระวังไว้นิดนึงครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยท่าที่มัน advance จนเกินไป แล้วกำลังหน้าท้องเรายังไม่แข็งแรง
ใช่ค่ะทำให้เจ็บหลัง
พอเราไปพยายามทำเราจะไปปวดหลังได้ครับ
ค่ะ
แต่ว่าในเซตท่าที่คุณครูเตรียมมาให้ตรงนี้เนี่ยจะสังเกตว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เป็นท่านอน หรือว่าท่าที่มี support ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพอเรายกขึ้นมาเนี่ยมันก็คล้ายๆกับ sit up แต่ว่าตอนที่เรานอนอยู่ใน position นี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้หลังเนี่ยปลอดภัยขึ้นสำหรับคนที่เริ่มต้นฝึกใหม่ๆหรือ
เหมือนกับปรับทัศนคตินิดนึงว่าไม่ใช่เราจะมุ่งหวังไปว่าคำว่า ซิกแพค
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยธรรมชาติไม่ได้สร้าง
ก็เห็นบางคนเขาโชว์นะครูแบบว่าใส่
<laughs> ธรรมชาติไม่ได้สร้างมานะคะ
tank top
อย่างครูเนี่ยธรรมชาติไม่ได้สร้างให้เป็น ซิกแพค นะคะ แล้วจะพยายามทำแบบนั้นเนี่ยอาจจะบาดเจ็บในเรื่องอื่น เพราะว่าโครงสร้างของแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกัน มีข้อจำกัดไม่เหมือนกัน อย่างของครูเนี่ยมีข้อจำกัดคือหลังเป็นตัว C มาก
curve เยอะ
นะคะ เป็น curve เยอะเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยจะมีพลังงานน้อย
แอ่นเยอะนะครับ
เพราะฉะนั้นครูจะใช้วิธีนี้เพื่อสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้อง เพียงสร้างให้แข็งแรงและมีกล้ามเนื้อหน้าท้อง แต่จะไม่ได้ปั้นกล้ามเนื้อหน้าท้องให้เป็นซิกแพค เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจจุดประสงค์ในการออกกำลังกายด้วยนะคะ ไม่ใช่ทุกคนจะต้องเอาแต่คำว่าซิกแพคมาเป็นเกณฑ์
ท่าที่เตรียมมานะครับ นอกจากสบายหมอนรองกระดูกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะต้นไม้
มีหมอนตรงนี้เตรียมมารอเอาไว้ แล้วก็ต้นไม้เพิ่มความสดชื่น
เยอะแยะไปหมด
สั่งต่อกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมครับผม ใครที่ชอบรายการของเราก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ ซีซั่นต่อๆไปก็จะได้ตามกันมาครับ
แล้วก็ต้องส่งคำถามด้วยนะคะ ไม่ใช่แต่ดูเฉยๆ เราตอบเป็นนะคะ มีโอกาสเมื่อไหร่จะรีบตอบทันทีค่ะ
แฮชแท็กเราตอบเป็นนะครับ ชอบมากเลยคุณครู
ฉันนึกแล้วว่าเธอจะต้องใช้คำนี้ คอของหนูมีแล้วค่ะ แต่คอ
core
ไม่มี
core ที่แปลว่าแกนกลาง
เพราะฉะนั้น ค่ะ คอที่แปลว่าแกนกลางหนูไม่มี แต่หนูมีคออันสั้นๆอยู่ อันนี้ของแท้ค่ะ
เกดระวังนะ พี่ว่าคอมันเริ่มจะหายไปแล้วนะ